คุณดูฉัน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่องตุ๊กตาบ้าบีนะคะ
คุณ
คุณผู้ชมคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมมา
อ่อนโยน
แกะขนุนกันนะคะ
ใจอะไรหลายๆอย่าง
ขนุนต้นหลังบ้านเนื้อดีมากเลย
โตขึ้น
นี่
ผมไม่เคยไปไหนเลย ผาเมืองพูดสุดใจ ตลอดเวลาที่ผ่านมาผมเฝ้ามองคุณ มองคุณอยู่ห่างๆ ขอแค่
เอาทั้งเม็ดทั้งเปลือก
ผมต่อไป
เอ้ยไม่ใช่ทั้งเปลือก
สะท้อนใจ
เม็ดด้วยเนื้อด้วยนะคะ
เรารู้แล้วว่าเขาเป็นคนที่อยู่เคียงข้าง
นี่ มาช่วยกันแกะนะคุณผู้ชม
คนฉันไม่ความเงียบ เขาถามเสียงสั่น
เราจะเอาเม็ดมันไปต้ม
และผมอยากให้คุณมีความสุขไม่ว่าความสุขนั้นจะมาจากผมหรือไม่ก็ตาม บางคนรู้สึกอบอุ่นในหัวใจความรู้สึกความสุขที่เคยสัมผัสมาก่อนกำลังค่อยๆเติบโตในหัวใจของเธอ แต่มีแค่เขา
เดี๋ยวเราก็จะต้มเม็ดขนุนกินกันด้วยนะคะคุณผู้ชม
เศร้า
ดูสิ
ถ้าอย่างนั้น บางคนพูด
น่ากินชะ
เบา ให้ผมอยู่ในสิ่งสำคัญ
เม็ดขนุนก็เก็บแยกไว้
ผาเมืองสั่นมือเธอเบาๆผมจะรออยู่ใน
ถ้าไปซื้อในเมืองเนี่ย ขีดละยี่สิบบาทนะคุณผู้ชม
ขอให้คุณมีความสุขต่อไปแล้ว วันเวลาผ่านไปความสัมพันธ์ระหว่าง
ที่เคยซื้อนะ
ค่อยๆเติบโต
ขีดละยี่สิบบาท
ง่าย
นิดเดียวเองเพราะขนุนมันหนักนะคุณผู้ชม
เช้าพวกเขาจะเดินเล่นอยู่สวนดอกไม้ด้วยกันบางครั้งผาเมืองไปด้วยน้ำผลไม้เล็กน้อย
อุ้ย กินไม่หมดแล้วก็
และก็
เดี๋ยวเราจะทำเมนู
พวกเขาที่ยังไม่ออกไปด้วยความ
อาจจะทำเมนูข้าวเหนียว
ยาม
ข้าวเหนียวขนุนนะคะ
ใจ มีความห่วงใยที่ค่อยๆก่อ
เดี๋ยวเรางัดไว้ก่อนดีกว่า
ใจของทั้งคู่ วันหนึ่งยามเย็นขณะที่น้ำฝนและผาเมืองนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ริมสวน
แบบปอก
ท้องฟ้า
เปลือกมันออกเลยนะคุณผู้ชมดูสิ
เช
ปอกแบบไม่มีไม่มีเปลือกแล้วอะ
ตาลมเย็นสบายภายใต้แสงอาทิตย์ยามเย็นของคืนนี้เขามองเธอด้วยสายตาที่มีเปี่ยมไปด้วยความอ่อนโยน
แต่ขีดละยี่สิบบาทก็ให้เขาเถอะคุณผู้ชม มันแกะยากอยู่นะ
ผมคิดว่าบางทีโชคชะตา
โอ้ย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 
ที่เราควรอยู่
ตก
แม้เส้นทางนั้นจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวด น้ำฝน
งัดไว้ก่อน
น้อยเธอพยักหน้าเบาๆ ฉันคิดว่าความเจ็บปวดอาจเป็นครูของเราเคยกัน และบางทีมันอาจจะนำพาเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่า แล้วตอนนี้ คุณมีความสุขไหม ผาเมืองถามน้ำเสียงของเขาแผ่วเบาแต่จริงใจ น้ำฝนเห็นประกายน้อยดวงตาของเธอเป็นประกายราวกับสะท้อนแสงอาทิตย์ ฉันดีค่ะ มีความสุขที่สุด
เอาเม็ดออก เอาไอ้ไอ้เม็ดตรงจุกมันออก
เบา
ปลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมได้เยอะเลย ขนุนของเรา แล้วก็อันนี้จะเป็นเม็ดขนุนนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มกันนะคุณผู้ชม ต้มใส่เกลืออร่อยอร่อยเลย ตั้งน้ำไว้แล้วนะคะคุณผู้ชม เราก็จะใส่ เอาเยอะอยู่นะ เยอะอยู่ น้ำก็เยอะอยู่ ต้มแบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะคุณผู้ชม ใส่เกลือ เกลือสักหนึ่งช้อน มันจะเค็มไหม จะให้มันออกเค็มๆหน่อยอะนะคุณผู้ชม สักครึ่งหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนที่มันสุกแล้วนะจ๊ะ เม็ดขนุนก็ต้มสุกแล้วนะคะคุณผู้ชม โอ้ย ได้ทั้งเม็ดได้ทั้งเนื้อเลยนะ ลองชิมดู อืม เคี้ยวมันๆเลยค่ะคุณผู้ชม เม็ดขนุนต้ม ขนุนเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาชิมด้วยกันนะคะคุณผู้ชม ขนุนหวานมากเลย ก็ฝากคุณผู้ชมเป็นกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องตุ๊กตาบ้าบีด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ